ครับ
สอบตกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ มื้อนี้อยู่ที่โคกหนองนา บ่าวนิพนธ์คำตะกร้า มากหน้าหลายตาครับวันนี้มีสจ
สวัสดีครับ
จากบึงกาฬนำครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่สจ
เว้ยมันบ่คือได้สอจอ
ดี้ <laughs>
ถือกระป๋องเบียร์นบเนี่ยคัดไหมคัดคัด
โอ้หยังให้อภัยได้ <laughs> บ่าวนิพนธ์คำตะกร้านี่ก็ผู้ไทดำแอดเวนเจอร์ นี่นะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเขาเป็นสจนี่ตอนนี้เป็นอยู่บึงกาฬหรือว่าเป็น
เลือกตั้งปีนี้ครับ
ยังไม่ได้รับรอง
ยังว่ากลับมาจากสารคามที่ผมกลับมาจากสารคามผมก็นี่นะครับ
ตอนมาเลือกตั้ง
มาซอยเป็นบ่ได้พอซอยเพิ่นแล้วว่าสิเฮ็ดเวียก
มีนักร้องดังมานำครับมื้อนี้
ลูกเขาโรงพยาบาลบ่สบาย
หนาว เย็น
อากาศหนาวเด้อครับมื้อนี้
เสร็จแล้วก็
เย็นนะ
อากาศหนาวเย็น
ไปลุยกัน
ญาติเป็นหวัด
นี่เป็นเวลาช่วงค่ำนะครับ รอกินข้าว มื้อนี้มีมีเมนูหยังแหน่นิพนธ์
ต้มปลาครับ
ต้มปลา
ต้มปลาลาบหมูปิ้งไก่เอ้ยบ่แม่นเออปิ้งไก่ครับปิ้งไก่
ปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ทาปลาแดกอยู่บ่
บ่คิดว่าพี่น้องสิมาหลายตัวครับก็เลยบ่ได้เตรียมต้อนรับปานใดก็เลยมีเมนูบ้านๆไทเฮานี่แหละครับ
โอ้ เบิ่ง ครับ
โอ้ยถ้าหูก้อนคือว่ายจัดตัวจีนไม่ถาเลยเลยนี่
ครับ ภาพบรรยากาศ มีกองไฟนำนะครับ
เดี๋ยวเอ่อ
มีพี่น้องมายามบ่าวนิพนธ์นะครับ
มื้อนี้มื้อนี้ได้ได้ศิลปิน
เดี๋ยวจักมือสิพา ไอ้สอน
เอา
ดังนะครับ
มาเล่นน้ำ
อ่า นิพนธ์เล่าแหน่
โอ้สุดยอดแล้วไททีมงานเฮาบัดนี้มื้อนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งครับจากโอ้ศิลปินแนวหน้าของประเทศนะครับพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีโอกาสนี้ได้อาจารย์ภูครับ ภู ศรีวิไลครับพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำ
นี่ นะครับ ครับผมครับ เป็นโอกาสดีเนาะนิพนธ์เนาะ ได้พ้อหน้าพ้อตากันเนาะ
โอ้ย เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ครับบ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิมากินข้าวอยู่โคกหนองนา
ครับ
จะแม่นวาสนาแรงครับพี่น้องครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงชยันกันแล้ว
ที่ไรจะกินนมเปรี้ยวหลายนะลูกท้องเพิ่ง
สวัสดีค่ะ ครับ ยินดีต้อนรับอาจารย์ภู
อยากจะเชื่อ
เออ
ศรีวิไลนะครับ
อากดี
เพิ่นเดินทางมา
หมาหน่อย
กินข้าวนำซ้อมปลา มาแวะเยี่ยมบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับ
<coughs>
มาเลาะมาแวะกินเขา
เอาตามอัตภาพเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมยามกัน
ครับ
บ่าวผู้ไทดำสิไปไสมื้ออื่น
สวัสดีครับสวัสดีครับไปนครพนมไปน้ำกันเด้อ
ครับผม
ไปนครพนมครับอีเวนต์ครับไปงานแต่งครับ
อีเวนต์เพิ่นหลายตัวครับ อีเวนต์เพิ่นหลาย
โอ้
<laughs> ไปงานแต่งเออ
ช่วงนี้ ฤดูฤดูการรับซอง
อู้รับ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 ซ่องแล้วครับนัดแม่โขงออนทัวร์ไว้น้ำครับ
อ๋อ
เพิ่นสิเลี้ยงปลาแต่เพิ่นว่า
<laughs>
เอาฝากความคิดฮอดไว้ขวงเด้อ
ครับครับครับแม่โขงเดี๋ยวเพิ่นสิมาอยู่สิมาเรียนนิพนธ์อยู่ละหลังปีใหม่พุ่นละ
ครับ ครับ สิไปจักมื้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเจอกัน
ไปจักมื้อครับนี่
ไปสามมื้อครับ
สามมื้อเนาะ
สามมื้อครับไปเล่นสองมื้อแล้วก็แต่งมื้อหนึ่ง <laughs>
โอ้ ไป ไปก่อนงานตัวนี้แหม
ไปก้อนงานครับ
โอ้
อยู่นครพนมอยู่หนองหิ่ง
โอ้
แถวพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะฮะ
บ่ได้ไปเป็นคู่เจ้าบ่าวเหรอวะ
อ๋อตอนแรกว่าจะเป็นอยู่
<laughs>
จะเปลี่ยนอยู่ก็บ่ได้จดทะเบียนได้แหละเนาะก็มีเมียเฮาก็บ่ได้ว้าย
เออ
<laughs> ตอนแรกเขาสิให้เป็นอยู่เออแต่มันหล่อโพดยามมันหล่อกว่าเจ้าบ่าวก็เลยเศร้านะเฮ้ยเว้าเล่น <laughs> คัดคัดคัด
ครับ ครับ อืม <chuckles> เอา บ่าวนิพนธ์เว้าต่อแหน่
ครับ โอ้ดีใจครับมื้อนี้ดีใจ
ครับ
ถ้าเรากินข้าวจักคำอยู่เรารู้สึกอิ่มแล้วครับเพราะว่าอิ่มอกอิ่มใจแรงครับมื้อนี้ปลื้ม
อืม ครับ
ใจพร้อมดีใจทุกอย่างครับได้ทั้ง โอ้พี่น้องมาเยี่ยมมายามได้ทั้งคุณอา
ครับ
มาเยี่ยมผู้ไทดำมาหา
ครับ
ครับ
ยิ่งไปกว่าหั้นครับได้ได้ได้ศิลปินแนวหน้าพี่น้องบ่คิดบ่ฝันเราเห็นติดตามแต่เพิ่นผลงานเพิ่นในจอแก้วทีวี
ครับ อืม เห็น
บ่คิดว่าเราสิมีโอกาสนี้มีวาสนา
แม่น
เพิ่นผ่านไปมาคิดฮอด
ครับ
ผ่านมาธุระทางนี้คิดฮอดมากินข้าวกินน้ำนำรู้สึกเป็นเกียรติแรงครับพี่น้องครับ
โอ้
ครับ
นึกว่าเพิ่นสิบ่มา
<laughs>
<laughs> มาเลยโอ้ ได้เห็นตัวจริงแล้วครับ
ครับ ครับ
ครับ
รอรอ
โอ้ อย่าว่า
ครับ
อย่าว่า อย่าว่ามีธุระเถาะ ว่าตั้งใจมาซะ
อ๋อครับ
โอ้
อ๋อ
อ๋อแม่นๆครับเพิ่นตั้งใจมาหาเพิ่นตั้งใจมาหาครับ
<laughs> เฮ้ย ตั้งใจเด้อ
เพิ่นตั้งใจมาหา ตั้งใจมาเยี่ยม
เออ คันว่าคันว่ามาธุระ
ครับ
ผ่านมาธุระกันมันก็บ่
คือจั่ง
เออคือ
คือจั่งบ่คิดฮอดกันเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
มันคือบ่คิดฮอดนะ
อาจารย์ว่าอาจารย์ตั้งใจมาหาบ่าวนิพนธ์ครับมื้อนี้ครับโอ้ขอบคุณและขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ตั้งใจมาตั้งใจมา
ตั้งใจมาหาครับ อ่า แม่นความอาจารย์ครับคันว่ามาธุระนี่มันจะเป็นการบ่คิดฮอดกันโพด
มันบ่คิดฮอดเดะ ว่าโอ้
อ่า
คันบ่หิวข้าวก็บ่แวะน้อ ว่า
<chuckles>
<laughs>
อาจารย์เอาน้ำใสบ่ครับ บ่เอาน้ำสีเหลือง ๆ บ่
บ่ บ่เป็นครับ บ่เป็นเลย
โอ
นี่ นี่เป็นแน้วเดียวนี่คืออันนี้ล่ะ
ครับ
ครับ ๆ ได้การเนาะ มาตรฐานขนาด
มาตรฐานครับมาตรฐานบรรยากาศหนาวครับฮะ
หนาวแล้วมื้อนี้
ดีท็อกบ่
นะ ครับ
เอาบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นนำหมู่ดอกแนว
หนาวมื้อนี้แบบ
เออ
ตื่นเช้าโพดมื้อเช้าน่ะไป ไปตลาดสดตีสี่บ่ได้นอนอยู่
มื้อนี้ผมเฮ็ดเวียกผมเลย ผมก็เลยบ่บ่หนาวผมย้ายไฟเมื่อกี้ขุดหลุม
อืม
ตามจริงไฟอยู่พู้นครับ
มันพักผ่อนบ่เพียงพอ มื้ออื่นก็เดินทางอีก
ใช่
ครับ
โซลาร์เซลล์ใช่ไหม?
โซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์หมดเลยครับ ตั้งแต่ทางเข้าโซลาร์เซลล์หมดเลยมีไฟมีไฟหลอดเดียวเลยครับที่เป็นไฟฟ้า
ดีมาก
ที่เหลือเป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยครับ
สยันไปไสมื้ออื่น
เปิดไฟใส่ท้ายสวน
มื้ออื่นบ่ครับ
แบบนี้
มื้ออื่นไปงานครับมื้ออื่น
ครับ
ไปงานบ่
ในพื้นที่ครับ
อ๋อ
ขึ้นเทื่อละเสาเนาะ
เป็นเทื่อละเสาบ่ครับ
คันว่างก็สิไปนำผู้ไทดำอยู่ จั่งม่วน
เอาแม่ <laughs>
<chuckles>
ลาเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวได้ไปนำกันแน่นอน
เนาะ
หลังจากนี้นะ <laughs> เนาะ
ครับผม
หลังจากปีใหม่ไปเดี๋ยวเจอกันบ่อยๆครับ
ครับ
เจอกันบ่อยๆ
ครับ ครับ
จะได้เปิดตัวชยันอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงครับ
ครับ ครับผม
ครับ ช่องชยัน
ชยันต์ บ้านม่วงครับผม
บ้านม่วงเนาะ
แม่นครับ
บ่เปลี่ยนชื่อแม่นบ่
บ่เปลี่ยนครับ
บ่เปลี่ยน ลองเปลี่ยนเบิ่งบ่ ชยันแอดเวนเจอร์
ฮะ <chuckles>
โอ้
เออ
สยันแอดเวนเจอร์ก็ได้
เฝ้า เฝ้าติดตามครับไผว่าได้ติดตามบ่ได้จักหน่อยสิ
ครับ
ครับฟ้าวติดตามเด้อนั่นแหละเหมือน
ได้เตรียมก่อนเด้อ
<laughs>
ท่านสจครับนี่สจ
ครับ ครับผม
เซกาครับสจเซกาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ
ได้ก็ฝาก ช่องท่าน
สจป้ายแดงครับนี่
ชยันธนราชนะครับเด้อ
ครับ
ชยันบ้านม่วงนะครับเนาะพี่น้องครับมีแต่เนื้อหาสาระดีครับ
ครับแม่น
ความจริงใจฝากกับพี่กับน้องนะครับเนาะไทบ้านในเฮา
ครับ ครับ
เอาเพิ่นว่างเว้นจากการเมืองมาแล้วก็สิได้มารับใช้พี่น้องในฐานะเอาช่องดีๆเนาะครับเนาะนำสาระเข้ามา
ชยันต์บ้านม่วง ครับผม
สบายดี
อีกช่องหนึ่งครับผม
ครับ โอเคครับ อาจารย์นอนไสครับมื้อนี้อาจารย์
เอ
โอ่
อ สิไป้นอน
เฮาขับรถเมื่อกี้ตัวขี้เฮาขับเข้ามาหานิพนธ์
เอ่อห้วยเม็กครับ
โอ้ ห้วยเม็กบ่ครับ
ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ครับผม
โอ
อ่าเสร็จจากกินข้าวร่วมพาปลาร่วมปิ้งแล้ว
้
แล้วก็สิพากันยาวพู้นล่ะครับ
โอ
ไปนอนห้วย้เม็ก
เมนูแรกภูมิใจนำเสนอครับ
ครับครับ บ่นอนอั่นเถียงนานำกันบ่อาจารย์
เมนูแรกภูมิใจนำเสนอครับ
มัน มันอยู่บ่ได้ครับเพราะว่า
ผักจากสวน
โอ้
มื้ออื่นงานแต่เช้า
โอ้ ครับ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 
ห้วยเม็กครับ
ก็เลยได้มาปักหลักอยู่
เมนูมาแล้วครับ
เมนูมาแล้วครับ
เมนูอาหารมาก็
กะบ่มีหยังเข้ามา
อันนี้เป็นลวกผักเนาะนิพนธ์เนาะ
เออพวกของหน้าบานิพนธ์นี่ละ
ลวก
ลวกผักมาก่อนแล้วครับ
ครับ
เงินเดือนบอกโอ้สิเบิดละ
ลวกผัก
โอ้ แสดงอาจารย์มีภารกิจหลายเนาะมื้ออื่นเนาะ
ครับ
โอ
ก็ไปงานอยู่
้
บ่ค่อยเหลือแล้วเข้าระบบของตัว
กาฬสินธุ์ครับอยู่ห้วยเม็ก
ครับ
ก็เลยต้อง ต้องไปให้มันฮอดพู้นซะ
เออมา
อืม
ก่อน
ครับ ครับอาจารย์
คันเดินทางจากพี้ไปแต่เช้ามันสิบ่ทันงานเขาสามโมงเช้าครับต้องไปนอนอยู่พู้น
ครับอาจารย์ครับ ครับผม
ตื่นสายสายเอา ตื่นจักสองโมง
อืม
ตื่นสองโมงเช้าอะ สามโมงก็เข้าไปงานเลยซี้นะ
ครับ ครับผม ภารกิจหลายเนาะคนดังเนาะ
โอ๊ย ยังบ่ทันได้ดังส่ำบ่าวนิพนธ์บ่
กุ้งสดๆจากสมุทรสาคร
โอ้โห
กุ้งสดๆครับจากสมุทรสาครครับ
เมนูกุ้งมาด้วยครับ ลาบ
กุ้งหมากุ้งสดๆจากสมุทรสาครเนี่ยเนาะ
กุ้งกุ้งจากสมุทรสาครครับ
ฮ้วย ๆ อย่าว่าซั้นเดะติ
หมอแม่นเอากุ้งกาฬสินธุ์เท่านี้ละ
มากุ้งกาฬสินธุ์
กุ้งแม่น้ำครับกุ้งแม่น้ำ
ครับครับ
กุ้งสดสดจากสมุทรสาคร
ปินนี่ล่ะ นี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับนี่น้องปิน เป็นทั้งผู้กำกับการแสดงและเป็นแม่ครัวนะครับ <laughs> น้องปินนะครับ วันนี้มีอาจารย์ภู ศรีวิไล ผู้ไทยดำสจจากบึงกาฬนะครับ เพิ่นมากินข้าวแลงนำบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ภาพบรรยากาศเป็นเป็นแบบบ้านๆ เป็นกันเองนะครับ นี่สักสามนาทีในเวลากินข้าวได้ครับวันนี้เชิญ
คุณกินปลามาพี่กินเขา
ไอ้คุณกินเหล้าว่าพี่กินเรือนมัน
ทุกผู้ทุกคน
ฮะ
เอาเหรอ ไอ้ ไอ้ ไอ้นั่งใส่เลย
เชิญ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 ทุกท่านเลยครับ
คือคักแต่น้องมาเนี่ยเนาะ เอ้าว่าตามรักแล้ว
กินข้าว
บรรยากาศนี้นี่ไม่ได้เจอนาน ครับบ่บ่
กินข้าวกับเดือนหงาย
บ่อีหลีบ่ได้พ้อ บ่ได้พ้อ
ถ่ายรูปนี่จักหน่อย
ถ่ายรูปไปอ่างหมูกันนะ
กล้องมันชัด
ปวดแล้ว
อย่ามาท่านสจอย่ามาเฮา
ครับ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 อาจารย์ครับ
ยับยับไปใกล้นะครับเด้อ
เออ
เอาอาครับ
บรรยากาศเปิดเปิด
ครับผมเดี๋ยว
เชิญครับเชิญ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 
ที่เขาไว้นี่จะคือเด้
ครับครับ
มันจะคือ เปิดเปิดให้มันเปิดให้มัน เออเอามาตั้งซื้อนี่แล้วก็เปิดที่เขาไว้มันจะคือนี่ดีมันคือคนกินเขา อ่าคนน่ะ
ครับแจวสูตรน้องปินครับ
นี่บ่
สูตรเมืองลาวอู้ อาจารย์ครับเสียดายจะได้มีเมนูสปปลาวอีกหลายเมนูซุปผักจังสิ
อืม
มีหมักแคนอยู่เลยอาจารย์ลองหมักแคนบ่
โอ้
หมักแคนมาจากเมืองลาวครับ
แค่นี้มันต้องใส่ลาบดิ
แม่นครับเอามาจำกินแล้วกินกับลาบหมูนี่ครับ
มันต้องใส่ลาบแค่น่ะ
ครับ
ฮ้อนบับๆไปแล้วครับแค่
ว้ายหอนทองมา
เดา
ลงมือเลยนะครับเด้อประเทศนี้ลงมือเลย
มันเดาลิ้นมันเดาลิ้น
มา
นะครับเด้อ
แม่นเหรอวะ
มามาเอื้อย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 มานำ
ตำเอ่อตำ
ฮะ
เม็ดพริกไทยมันเรื่องอะเอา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 
ฮะ มา
เอา
ครับครับ
ให้แขกเอิ้นให้แขกได้บ่เนี่ยให้บ้าน
<laughs>
โอ้มาครับพี่น้องครับโอ้มื้อนี้รู้สึก
เอิ้นให้แขกได้บ่เนี่ย
อ่าอิ่มอกอิ่มใจครับมื้อนี้ ในสวนของบ่าวนิพนธ์ได้ รับเกียรติอาจารย์ตั้งใจมาหาอาจารย์ว่า
ตั้งใจตั้งใจ
อาจารย์ภู ศรีวิไลว่าตั้งใจมาหามากินข้าวกินน้ำน้ำ
อย่าอย่าว่ามาธุระ
ข้าวเจ้าค่ะข้าวเจ้า
ตั้งใจ
<laughs> อย่าว่ามีอย่าว่ามีธุระผ่านมาเพราะว่าคือจังบ่ขึ้นฮอดกันโพดอาจารย์ว่า
ตั้งใจมา เออ เออยกยกหมอข้าวเจ้ายกหมอข้าวเจ้า
ครับ ตั้งใจมาหาครับ
ไม่ไม่ยกมาให้ท่านสจ
ใจมาหาว่าซั่น
ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
อ่ะตามสบายเลยนะครับเชิญนะครับชิมเบิ่งฝีมือน้องปินครับเนี่ย
เอาเบิ่งกันนะ
เมนูของเฮาก็สิมีนี่แหละครับพี่น้องครับต้มปลาข้อใหญ่ผัดผักบุ้ง อ่าลวกผัก
เอาเด้อมาที่นี่
ครับ
ดอกแค่ก็ออกน้อยๆนึงนะครับ
เอาเอาไปทางนั้น
ครับครับ
แต่ว่าบ่มีสารเคมีครับคือคือจังสวน
เอาไปทางนั้นเออนั่นแหละ
อ่านอนหน้าคาเฟ่ล่ะครับ
อ่าโอ้แบบเดียวกันเลยบ่
ครับบ่มีสารเคมีครับ
นี่นี่นี่มันมันยังค่อยกินแบบกินแบบอุ่นใจนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเราเรากินแบบไม่มีสารเคมี
อ่ามะเขือครับ
โอ้ปลูกเองทุกอย่าง นี่นี่เนี่ยมันคักเจียว
เดี๋ยว
ยังยังบ่หลายซ้ำนอนหน้าคาเฟ่ครับพักตอนนี้เพราะว่า
เจียว
มีแต่ไปไหมครับอาจารย์ครับมันยังบ่มีเวลาจะอยู่ปลูกปานใด
ไปกินข้าวนอนหน้านะ
เอ้าผู้ไทยดำครับ
นอนคาเฟ่เดี๋ยวให้บ้าน
ไปไหม
ครับผม
นี้คนพาไป
กินข้าวครับ
ไปครับอาจารย์ครับ
โอ้ได้ได้ได้ครับได้
เออ
กินน้ำกันกินน้ำกันผู้
ได้
โอ้ผู้ไทยดำแอดเวน
ดำ
ครับตัวตัวประกอบกัน
เจอร์กำลังชื่นชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศิลปิน
ฮะ
ดังมาเยี่ยมมายามทีมงานไทยเฮา
มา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 
เห็นแต่ในเที่ยวทัศน์
อ่าโอ้มื้อนี้ตัวจริงมาหาเลยได้ตัวมื้อนี้
ครับ เอามาเด้อครับเด้อ
ครับเอาสิขออยากกินข้าวกินน้ำฝาก
แพ้อากาศเย็นช่วงนี้
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับกด
อืม
อ่าพี่ทางพี่ครับ
Subscribe
คุณอาชยันบ้านม่วง
ดีไม่แห้งทุกคน
แต่ว่า
กำลังเก็บภาพ
งามเด้เห็นบ่ล่ะไฟเด้เห็นบ่ล่ะ
เก็บภาพบรรยากาศกับอาจารย์ผู้ก่อน
เป็นร้อยๆหลอดพุ่นเนาะ
ครับ
นี่คือคุณอาที่ บ่าวนิพนธ์ เคารพครับชยันบ้านม่วงเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ซอยชาวบ้านแต่พี่น้องพี่น้องไปเบิ่งนะครับนี่
ครับฝากกันนะครับเด้อ
ครับ
น้องไม้ครับกลับมาแล้วกลับมาแล้ว